วันนี้ผมต้องพูดอย่างนี้ ผมต้องบอกว่า ประเทศไทยนี่มันเริ่มประหลาด ตำรวจกลายเป็นโจร ส่วนโจรมันจะเป็นตำรวจ เอ่อเรื่องไปเอาเงินเนี่ย ปกติเนี่ย ถ้าพอควรเนี่ย มันไม่มีใครไม่มีโจรที่ไหนหรอก อยากจะไปมีเรื่องกับตำรวจ แต่อันนี้นี่ผมว่ามันคงจะ มากเกินไป มีความรักมากเกินไป เมื่อรักมากแค้นมาก ก็คงจะทำให้โจร มาแจ้งจับตำรวจ เงิน หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยผมว่ามันมหาศาลนะ ผมขอพูดเรื่อง ไซเบอร์เรื่องของตำรวจ โดยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยผมก็คิดว่า ตัวละครสำคัญก็อยู่ที่คนชื่อยอด เอ่อสายข่าวผมรายงานว่าจะมามอบตัวบ่ายๆคุณคงไปได้ข่าวเพิ่ม วันนี้ผมต้องเดินทางมาที่ศาล ก็มีทั้งหมด หลังจากที่ผมรณรงค์ก็สิบห้าคดี แต่ก็ต้องสู้ต่อไป เพราะผมถือว่าทำเพื่อส่วนรวมอันนี้ผมขอพูดเรื่องนี้ก่อนก่อนที่สุวรรณ สุวรรณถามเมื่อกี้นี้ ประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ ผมคิดว่ามีเรื่องสลับซับซ้อนมากกว่านั้น จากข้อมูลของผมซึ่ง บางอย่างไม่ได้เป็นประโยชน์ กับประชาชนผมก็สงวนไม่ขอพูด ที่ผมบอกว่า ให้จับตาดูให้ดี เพราะตอนนี้ ผบ.ตร.คนใหม่ยังไม่ลงตัว ให้ผมเรียนตามตรงก็ เรื่องนี้เกิดขึ้น ตัวผู้การชลบุรีเนี่ย เป็นหมากหมากหนึ่ง กระทำการเอง ก็คงจะลำบาก คงจะทำเองไม่ได้ เหตุที่ทำเองไม่ได้เพราะว่า ความรู้ความสามารถก็อาจจะไม่พอ เรื่องนี้ผมคิดว่ามีคนที่ ใหญ่กว่านั้น หรืออาจจะมีคนที่รู้เรื่องมากกว่านั้น ซึ่งผมเชื่อว่า หลังจากวันนี้ คงมี ตำรวจ ที่เป็นโจร ก็คงจะต้องถูกจับอีก และก็มีบางส่วนก็คงจะสารภาพ อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ อาจจะเกี่ยวข้อง ถึงอำนาจ ในเรื่องของผบ.ตร.คนใหม่ ซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ แต่ เนื่องจากว่าในระยะเวลาอีก สองสาม เดือนจะมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเรื่องนี้ผมขอให้ค้างไว้อย่างนี้ ผมขอไม่พูดเยอะกว่านี้ เพราะว่าไอการพูดของผม ก็จะจะก่อให้เกิดความเสียหาย ให้กับใคร เพียงแต่พูดตามเนื้อผ้าได้ว่า ตำรวจเป็นโจรโจร กลับมาเป็นตำรวจ ไอ้เรื่องจ่ายกัน ในเรื่องเว็บพนัน มูลค่ามันเยอะ และเราก็มีถึงสามหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์